นี่คลิปนี้เป็นของทินจี อืมโอ้ยเจ็ดโมงเช้าแล้วอีเหี้ยแม่ง เฮ้ยเหี้ยแม่ง โอ้ยสัตว์แม่งไม่เตือนกูเลย เดี๋ยวเครื่องบินแม่งตกขึ้นมาเอาไงอะ ว้าวอีเม็ดฮิว เออชืบ ไอ้เหี้ยมึงมาดิมึงมาดิ เอ้ยมึงมาดิเฮ้ยกูล้มเออฮึบ เฮ้ย มึงทำกูใช่ไหมโซนิกกูไม่ได้ทำนะกูจะไม่รู้มึงเหรอ ไอ้ อือหือมึงรู้ไหมกูไม่เจ็บกระบุญละ เฉยเหี้ย เหี้ยนั่นเออ นี่กูหมุนหางได้ใช่ไหม อ่า เน่เน่นี่เหี้ยแม่ง โอ้แต่งมาแล้วว้าย เออฮะ เฮ้ย เชี่ย บุกมาเลยว้าวว้า มึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย มึงปัญญาอ่อนโอ้ยเหี้ยกูเรียกบอสมาก่อน อืม เชี่ยเลย อืมกูขับแทนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงก็ได้จริงมึงก็มาดิ เอาเลยทุกคนไปกัน เย็นไป วู้ เนี่ยกูแอบติดแม่งเลย เออเชี่ยอ้าอ้าอ้า ตูมเออเฮ้ย ใครมันทำวะว้า เอ้ยโอ้ย ทับกูหาพระแสงเดี๋ยวเทลโอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงโดนเหมือนกูมั่ง อะไร เดี๋ยวนะ เชี่ยไอ้เมาเฮีย เออเอออ้า ว้าว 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 ไว้ อ่าไหนดูดิจะไม่รู้ใครเย้นี่ดูเออ ไหนดูสิ เฮ้ยเฮ้ยไอ้หี ไอ้หี โซนิกแม่งปัญญาอ่อนชิบหาย ไอ้สัส นี่ เฮ้ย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  ไอ้ไอ้ไอ้มา ไอ้คู ไอ้สัตว์มึงล้อเลียนกูเหรอมึงเทวช่วยกูหน่อย จี๊บ รอบสอง เฮ้ย เฮ้ย กูขอโทษนะเทว กูไม่อยากจะหลบหรอกเพราะมึงทำกูก่อน เฮ้ย เอ้ย เอ้ยต้นไม้ไม่งอยเทน เฮ้ยกูไปคนเดียวก็ได้งอเหรอ ว้า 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 เฮ้ย ไอ้เทลที่นี่ที่ไหนวะเฮ้ยโซนิกนั่นมันอะไรน่ะ อ๋อเยี่ยมมากเทลเฮ้ยเฮียลิเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงจะมาคุยเลยอ่ะ เอ้ยเหี้ยแม่งกูกินเป็นตุ๊ดเลย อ้า ว้ายกูโดนย้อน ขอบคุณมากเทลไม่เป็นปัญหาอืมน้ำน้ำอ่ะอ่ะนั่น เอ้ยแย่กูไม่เล่นน้ำอ่ะ มึงจะเอาอีกรอบหนึ่งไหมใช่ ฮีโดนแน่ นี่ฮะกูมีปืนใหญ่ นั่นไม่ได้เรียกว่าปืนใหญ่ อ่ะแต่กูยิง มันไม่ได้เรียกว่าปืนใหญ่ มันไม่ได้ <coughs> เออ โอ้เมื่อกี้มันไม่ได้เรียกว่าปืนใหญ่มันคือปืนปืนพก เฮ้ยเมื่อกี้เทลมันบทอะไรของมันวะเออจะเชื่อมันเถอะ เทลอยู่ไหนวะ ไอ้เอ้ยไอ้เชี่ยโซนิกเฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะนั่นคือเป็นกู เฮ้ยขับมาถึงแล้ว โอ้ไอ้สัตว์แม่ง ไม่น่าเลยแม่งปวดหัว แล้วมึงมีอะไรมาอีก อ่ะมึงพูดภาษาอะไรไม่เป็นเหรออ่ะยังไงกูก็ฆ่ามึงได้ เฮ้ยมึงโดนกูแน่ ว้า แม่งเหี้ยแม่งโซนิกทำเครื่องบินกูพัง เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ ไอ้เหี้ย ขอบคุณ จะมาดูได้เยอะกว่าเดิมทางแทชชี่นะครับผมครับ